นี่ทุกคนรู้กันไหมโลกของเราเนี่ยนะเคยมีจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มากๆชื่อว่าจักรวรรดิออตโตมันค่ะว่าแต่ตอนนี้หายไปไหนไม่เห็นมีเลยสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะถ้าใครเป็นคนที่ชอบอ่านประวัติศาสตร์โลกนะคะน่าจะเคยได้ยินได้ฟังชื่อของจักรวรรดิออตโตมันบ้างหรือบางคนก็อาจจะได้ยินชื่อแบบออตโตมันเติร์กออตโตมันเติร์กส่วนบางคนที่ไม่ค่อยได้อ่านประวัติศาสตร์โลกเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อจักรวรรดิออตโตมันเลยแล้วเวลาที่เราพูดถึงจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยหลายคนก็จะจินตนาการภาพตามว่ามันจะต้องเป็นแบบจักรวรรดิเก่าแก่โบราณที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วมันก็ต้องเป็นจักรวรรดิเล็กๆหรืออะไรอย่างนี้แน่ๆเลยแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยนะคะเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มากๆของโลกค่ะมีขนาดแบบแผ่ขยายเต็มที่เลยนะคะกินพื้นที่ไป3ทวีปในโลกเลยแล้วยังไม่พอนะนี่คือจักรวรรดิที่อยู่มาอย่างยาวนานเป็นพันปีค่ะคือใช่มันเกิดมานานมาแล้วเกิดเป็นพันปีแล้วแต่ว่ามันเพิ่งจะล่มสลายไปเมื่อแบบประมาณ100ปีที่แล้วนี่เองอะถึงขนาดที่หลายๆคนเขาชอบเอามาเทียบกันนะว่าตอนที่บริษัท Nintendo ที่ผลิตเกมมาเกิดขึ้นมาเนี่ยจักรวรรดิออตโตมันยังไม่ล่มเลยค่ะทุกคนเขายังอยู่เลยนะเอ๊ะแล้วจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขามีผลงานอะไรเขาหายไปไหนทำไมทุกวันนี้เราถึงไม่รู้จักจักรวรรดิออตโตมันกันวันนี้เก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะคะว่าจักรวรรดิออตโตมันหายไปที่ไหนเราต้องมาคุยกันก่อนใช่ไหมว่าเขาเริ่มมายังไงซึ่งแน่นอนค่ะว่าจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยเขาต้องยังไม่ใช่จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในทันทีไม่มีใครเกิดมาปุ๊บแล้วแบบฉันใหญ่เลยจ้าไม่ได้นะคะเขาเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นชนเผ่าเร่ร่อนเล็กๆก่อนอยู่ในบริเวณแถวๆเอเชียกลางอันนี้ขอเคลียร์กับทุกคนก่อนว่าเอเชียกลางกับตะวันออกกลางเป็นคนละที่กันถึงแม้ว่าเดี๋ยวมันจะมาเกี่ยวข้องกันในกรณีประวัติของออตโตมันนะคือเอเชียกลางเนี่ยจะอยู่ด้านบนอินเดียขึ้นไปอยู่ประมาณแบบว่ารอยต่อระหว่างจีนกับอินเดียก็จะเป็นพวกอัฟกานิสถานเติร์กเมนิสถานสถานทั้งหลายที่วิวอยากไปเที่ยวมาทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้โอกาสไปนะคะใดๆก็ตามทุกวันนี้เรารู้จักชื่อเอเชียกลางกันมากขึ้นเพราะว่ามันมีคนไปเที่ยวเยอะขึ้นในขณะที่ตะวันออกกลางเนี่ยนะมันอยู่ที่บริเวณคาบสมุทรอาหรับอยู่เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะดูจากแผนที่ทุกคนจะเข้าใจทีเนี้ยสำหรับออตโตมันเนี่ยเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่เอเชียกลางเขาเป็นชนเผ่าที่เราจะเรียกว่าโอคุสแล้วหลังจากที่เขาอยู่เอเชียกลางมาปุ๊บในช่วงประมาณศตวรรษที่ 10-11 เนี่ยนะเขาก็อพยพมาทางตะวันตกอพยพมาเรื่อยๆจากเอเชียกลางย้ายเข้าไปในคาบสมุทรอาหรับค่ะปรากฏว่าพอเข้าไปในคาบสมุทรอาหรับตอนนั้นแถวคาบสมุทรอาหรับเขานิยมนับถือศาสนาอิสลามดังนั้นเขาก็เลยอาหารไปนับถือศาสนาอิสลามด้วยทีนี้คนกลุ่มนี้เนื่องจากเขาเป็นพวกชนเผ่าเร่ร่อนหลายต่อหลายกลุ่มมาอยู่รวมตัวกันดังนั้นบางทีเขาก็ดีกันบางทีเขาก็ตีกันซึ่งตีกันนี่น่าจะบ่อยกว่าดีกันนะแปลว่าเขาก็คุยอยู่กับการสู้รบมาตลอดชีวิตคนมันสู้รบมาตลอดชีวิตอ่ะมันก็ต้องเป็นนักรบที่เก่งกาจใช่ไหมคะก็อารมณ์คล้ายๆส่วนอื่นในประวัติศาสตร์โลกแหละพวกอนารยชนพวกนี้เนื่องจากเขามีแบบว่าความพยายามในการเอาชีวิตรอดสูงอ่ะเขาก็จะสามารถตีคนที่แบบอยู่ชิวๆได้ไม่ว่าจะเป็นพวกมองโกของจีนก็ชนเผ่าสไตล์เดียวกันเขาก็ต้องเก่งใช่ไหมหรือว่าพวกอนารยชนที่ไปตีทางยุโรปก็อารมณ์เดียวกันนี่แหละแปลว่าชนเผ่าพวกนี้คือพวกที่รบเก่งและแต่สิ่งที่พวกเขาจะไม่เก่งเลยคือการบริหารจัดการต่างๆค่ะถ้าสังเกตดีๆพอตีมาได้อยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โดนยึดคืนเดี๋ยวก็โดนยึดคืนนะเพราะว่าคงอำนาจไว้ไม่ได้นะคะปรากฏว่าพวกโอคุสพวกเนี้ยเขาก็เอาความเก่งกาจในการรบเนี่ยเข้ามารบในตะวันออกกลางรบไปรบมาพอหันมานับถือศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่มีทั้งความเป็นศาสนาและมีทั้งวิถีชีวิตและมีทั้งความเป็นเมืองและจักรวรรดิในตัวเองนึกออกไหมถ้าเราไปฟังประวัติศาสนาอิสลามจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแต่ด้านศาสนาอย่างเดียวมันมีเรื่องการรบการบริหารจัดการการอะไรของเขาอยู่เต็มไปหมดแล้วนะพวกโอคุสพวกเนี้ยเขาก็เลยได้วิธีคิดในสิ่งที่ตัวเองขาดไปเข้ามาคือตัวเองเนี่ยรบเก่งอยู่แล้วตอนนี้ได้ทั้งศาสนาได้ทั้งการจัดการกำลังคนการเมืองอะไรเข้าไปปรากฏว่ามันเหมือนเสือติดปีกกับทุกคนเขาก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะสามารถแผ่ขยายอำนาจจากเดิมตรงที่เขาอยู่เนี่ยไปจนกระทั่งถึงคาบสมุทรอนาโตเลียก็คือไปได้จนถึงแบบตุรกีไปอะไรเลยแล้วในบรรดาชนเผ่าทั้งหลายเนี่ยอย่างที่บอกเขาอยู่หลายเผ่าใช่ปะมันก็มีคนนึงลุกขึ้นมาชื่อว่าโอคุสเติร์กเขาก็ประกาศตัวเลยบอกว่าฉันสามารถแผ่อำนาจได้ขนาดนี้ฉันไม่เป็นชนเผ่าอีกต่อไปแล้วฉันจะขอเป็นจักรวรรดิแล้วเขาก็เอาชื่อตัวเองเนี่ยไปตั้งชื่อจักรวรรดิว่าเซลจุกเติร์กแล้วบังเอิญว่าจักรวรรดิเซลจุกเติร์กที่กำลังขยายตัวเนี่ยมันสามารถแผ่ไปได้ที่หนึ่งที่ peak มากทุกคนนั่นก็คือบริเวณไบแซนไทน์นะคะเราจำชื่อไบแซนไทน์กันได้เวลาที่เราเรียนประวัติศาสตร์ยุโรปใช่ไหมเพราะว่านี่คือโรมันตะวันออกมันคือบริเวณที่จักรพรรดิคอนสแตนตินของโรมันเนี่ยแยกเมืองหลวงออกมามาอยู่แถวตุรกีปัจจุบันใช่ไหมแล้วโรมันตะวันตกที่อยู่ที่กรุงโรมก็ล่มไปอะไรไปตั้งนานแล้วความเป็นโรมันเนี่ยก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆที่ไบแซนไทน์อยู่มาอยู่มาสะสมศิลปะวัฒนธรรมมีอะไรแบบรุ่งเรืองมากๆอยู่ในนั้นปรากฏว่าอยู่ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มร่อแร่ร่อแร่จังหวะที่กำลังร่อแร่เพราะว่าประชากรหนาแน่นมากเกินไปแล้วก็เจอสงครามครูเสดไปหลายรอบนั่นเองปรากฏว่าเซลจุกเติร์กแผ่อำนาจมาถึงพอดีค่ะไบแซนไทน์ที่กำลังร่อแร่อยู่แล้วก็เลยร่อแร่หนักไปกว่าเดิมไม่สามารถโฮอำนาจตัวเองไว้ได้นะคะดังนั้นก็ต้องบอกว่าเซลจุกเติร์กก็กลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแถบนั้นไปเลยนะแต่เซลจุกเติร์กยังไม่ใช่ออตโตมันนะคะเพราะว่าในขณะที่เซลจุกเติร์กกำลังแบบว่าอ่าฮะฉันนี่แหละคือผู้มีอำนาจคนใหม่แถวนี้ปรากฏมันมีอีกกลุ่มนึงเข้ามาค่ะมากระหน่ำตีสเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะนั่นก็คือพวกมองโกคืออย่าลืมว่ามองโกก็เป็นชนเผ่าเหมือนกันมองโกก็รบเก่งเหมือนกันแล้วมองโกเขาก็อยู่ของเขาแถบนั้นนะแล้วเขาก็เล็งไว้แล้วว่าเซลจุกเติร์กแกชักจะเริ่มใหญ่โตกำแหงมากเกินไปแล้วนะดังนั้นมองโกเนี่ยก็ยกทัพมาตีเซลจุกเติร์กสักกระจุยเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าเซลจุกเติร์กเนี่ยมันพัฒนามาแค่จากหนึ่งชนเผ่าในโอคุสมันไม่ใช่ทุกเผ่าในนั้นไงมันก็มีลูกชายของหัวหน้าชนเผ่าสายสำคัญอีกคนหนึ่งก็มองว่าอ่ะนี่เป็นเวลาของฉันแล้วนี่เขาเนี่ยนะคะชื่อว่าออสมันที่1ค่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าออสมันที่1เนี่ยเป็นลูกของหัวหน้าชนเผ่าสายสำคัญของพวกโอคุสจริงหรือเปล่านะบางคนก็บอกว่าตั้งตัวเองให้มันดูเป็นคนสำคัญขึ้นมาหน่อยบางคนก็บอกว่าใช่จริงเอาว่ามีคนหนึ่งในบรรดาโอคุสเนี่ยชื่อว่าออสมันที่1เขาก็เล็งแล้วว่าอ่ะเซลจุกเติร์กรอดแร่แล้วไม่รอดแล้วนี่งั้นนี่ก็เป็นโอกาสของฉันเขาก็เลยลุกขึ้นมานะคะแล้วก็สถาปนาตัวเองบอกว่าไอสิ่งที่เซลจุกเติร์กเหลืออยู่ทั้งหลายเนี่ยฉันขอสถาปนาใหม่ให้เป็นจักรวรรดิใหม่ชื่อว่าจักรวรรดิออตโตมันและฉันนี่แหละก็คือสุลต่านองค์แรกแห่งจักรวรรดิออตโตมันค่ะดังนั้นจักรวรรดิออตโตมันนะคะก็เลยถือกำเนิดขึ้นในปีคริสต์ศักราชที่ 1299 แล้วก็เคลมพื้นที่เดิมของเซลจุกเติร์กไปอย่างง่ายดายจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยๆแต่เขาก็เริ่มไปไล่โจมตีที่อื่นแผ่อำนาจต่อไปแผ่อำนาจต่อไปแล้วก็โตอย่างรวดเร็วนะคะถึงแม้ว่าอีกเกือบๆแบบ30 ปีต่อมาเนี่ยออสมันที่ 1 จะตายจากไปแล้วแต่ไอแนวคิดของเขาเนี่ยที่ว่าออตโตมันจะต้องแผ่ขยายอำนาจเยอะๆต้องตีตรงนั้นตรงนี้มันกลายเป็นแนวคิดให้จักรพรรดิองค์ถัดๆไปของออตโตมันเนี่ยคิดเหมือนกันว่าอ๋อ จักรพรรดิคนที่ตั้งราชวงศ์ของเราเขาคิดแบบนี้เราก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกันดังนั้นสุลต่านองค์ไหนที่ขึ้นมาปกครองออตโตมันก็คิดเหมือนกันหมดเลยว่าฉันจะต้องทำสงครามฉันจะต้องแผ่ขยายอำนาจจักรวรรดิออตโตมันมันก็เลยแผ่ขยายอำนาจกระจายใหญ่ๆๆๆขึ้นเรื่อยๆพอทุกคนที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องอื่นไงคิดเหมือนกันว่าเรื่องอื่นมันก็สำคัญเหมือนกันแต่เรื่องที่สำคัญกว่าคือการแผ่ขยายอำนาจนะคะจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยนะคะก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะอยู่ด้วยแนวคิดนี้ไปจนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ 1453 นะคะมีสุลต่านองค์หนึ่งชื่อว่าสุลต่านเมเมตที่ 2 ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิออตโตมันคือสุลต่านองค์นี้มีกองทัพสุดโหดกองทัพหนึ่งชื่อว่ากองทัพจานิซารีคือกองทัพเนี้ยเขาจะไปเอาพวกเด็กคริสเตียนจากบริเวณคาบสมุทรบอลข่านเนี่ยนะคะเอามาเปลี่ยนศาสนาให้เป็นมุสลิมให้หมดจากนั้นก็เลี้ยงดูให้กลายเป็นกองทัพโหดๆเลยแล้วเขามีแบบเยอะมากประมาณ 80,000 คนทีเนี้ยสุลต่านเมเมตที่2เนี่ยก็พากองทัพสุดโหดเนี้ยบุกไปที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิไบแซนไทน์จำได้ไหมที่วิวพูดถึงไปว่านี่คือโรมันตะวันออกซึ่งยังอยู่นะแต่ว่าร่อแร่ร่อแร่มานานแล้วนะคะแล้วในยุทธการครั้งนั้นอ่ะเขาใช้วิธีล้อมเมืองเลยค่ะตัดเส้นทางอาหารตัดเส้นทางเสบียงตัดนู่นตัดนี่ไปหมดจนกระทั่งคนในกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยนะคะทำอะไรไม่ได้ต้องหลบอยู่ในกำแพงเมืองของตัวเองแล้วก็รอวันตายค่ะซึ่งสุลต่านเมเมตที่2ก็ไม่ได้ต้องนั่งรอวันนั้นนานเพราะสุลต่านเมเมตที่2เนี่ยก็สั่งเลยบอกว่าปืนใหญ่จ้ะเอาปืนใหญ่ยิงเข้าไปเลยนะก็ยิงกระหน่ำเข้าไปกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็เลยแตกนะคะเป็นการปิดฉากจักรวรรดิไบแซนไทน์อย่างถาวรค่ะแปลว่าตอนนี้จักรวรรดิออตโตมันฮุบจักรวรรดิไบแซนไทน์เข้าไปด้วยแล้วเรียบร้อยนะคะคิดดูสิว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไบแซนไทน์ซึ่งเดิมคือเป็นแบบแหล่งอารยธรรมศิลปะวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นก็คือโดนฟุบเข้ามาละแต่นี่ยังไม่ใช่จุดรุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรออตโตมันค่ะเพราะว่าข้ามไปอีกนะคะช่วงในปี 1512 ถึง 1520 เขาก็สามารถไปยึดอีกบริเวณหนึ่งได้ค่ะก็คือตะวันออกกลางแล้วไม่ใช่แค่ตะวันออกกลางธรรมดาเขายึดเลยไปจนถึงอียิปต์นะคะทุกคนอียิปต์ซึ่งคือแบบอียิปต์ทั้งหมดที่เรานึกภาพอียิปต์ออกอ่ะเขาโอเคแหละโดนโรมันยึดไปอะไรไปแต่มันก็ยังพอมีความอียิปต์อยู่พอมาโดนออตโตมันยึดไปทั้งหมดนี่แหละค่ะคือคนที่ลบให้ความอียิปต์เนี่ยหายไปจากโลกเป็นพันปีเลยนะเพราะว่าโดนออตโตมันฮุบเข้าไปนะคะแปลว่าตอนนี้จักรวรรดิออตโตมันพร้อมและในฐานะยักษ์ใหญ่ของโลกพร้อมแล้วที่จะเล็งไปรอบๆแล้วก็เห็นว่าโอ้ยุโรปว่างอยู่หรือว่าฉันจะไปจัดการยุโรปต่อดีฟังแบบนี้แล้วรู้สึกแบบวิวไหมคะว่าโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นออตโตมันทำสงครามขนาดนี้ไปเอาเงินมาจากไหน คือต้องบอกว่าออตโตมันเนี่ยเขาโชคดีในเรื่องพื้นที่ที่เขาไปยึดได้นะคะ คือไอ้พื้นที่ที่เขาอยู่ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยทุกคนมันโชคดีค่ะ เพราะว่าเขาไปอยู่ตรงบริเวณเส้นทางสายไหมแล้วไอ้พื้นที่ที่เขาไปยึดได้เพิ่มอะไรของเขาเนี่ยนะมันกินพื้นที่เส้นทางสายไหมไปเยอะมาก ดังนั้นเรื่องการค้าขายเรื่องอะไรคือชิลคือสบายมาก แล้วยิ่งเขาได้เงินจากเส้นทางสายไหมไปเขาไปทำสงครามยึดอะไรยึดอียิปต์ยึดแอฟริกาเหนือ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันคือบริเวณทะเลแดงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเส้นทางค้าขายทั้งนั้นไม่งั้นอียิปต์มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง แล้วพอเขาไปยึดตรงนั้นได้เขาก็ได้เงินเพิ่มพอได้เงินเพิ่มปุ๊บโอ้โหทีนี้ก็เอาไปต่อยอดอีกไปยึดทางยุโรปนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่ของจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยอยู่ถึง3ทวีปควบคุมเส้นทางการค้าขายแบบตรงนั้นไปหมดเลย คือเอเชียจะไปยุโรปก็ต้องผ่านออตโตมันยุโรปจะไปแอฟริกาก็ต้องผ่านออตโตมันแอฟริกาจะไปเอเชียก็ผ่านออตโตมันคือมันยึดจุดยุทธศาสตร์ตรงกลางแบบตรงกลางสุดๆอะเรียกได้ว่ายึดจุดที่เทพเจ้าที่สุดละทางบกก็เลิศทางน้ำก็เลิศถึงขนาดที่ว่าตอนช่วงที่สเปนกับโปรตุเกส peak ๆเป็นเจ้าการเดินเรือเพื่อแข่งกันครอบครองโลกอะจำได้ไหมมันจะมีช่วงที่แบบสเปนกับโปรตุเกสแข่งกันสำรวจโลกนั่นแล้วเราก็จะรู้สึกว่านี่เป็นยุคกองทัพเรือสเปนยุคกองทัพเรือโปรตุเกสออตโตมันก็อยู่นะจ๊ะออตโตมันก็สร้างกองทัพเรือไปแข่งกับเขาได้เหมือนกันนะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ออตโตมันเนี่ยมันยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะว่าถึงเขาจะเป็นแบบรัฐที่ปกครองด้วยมุสลิมด้วยอะไรแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้กฎหมายชาริอะห์อย่างเดียวเขาใช้กฎหมายชาริอะห์ประกอบกับกฎหมายของตัวเองอีกฉบับหนึ่งมันก็เลยเหมือนผสมกันลงตัวไม่เคร่งมากไปไม่เคร่งน้อยไปแล้วก็สามารถรับคนที่หลากหลายอยู่ในอาณาจักรของเขาได้มันก็เลยแบบว่าเปิดโอกาสให้เขาแบบขยายตัวยิ่งใหญ่อะฟังดูแบบนี้เนี่ยออตโตมันมันดูยิ่งใหญ่มากดูเป็น perfect case สุดๆนะคะแต่ดูชื่อคลิปเราอีกทีนึงสิชื่อคลิปเราบอกว่าการล่มสลายของอาณาจักรออตโตมันและทุกวันนี้เราก็ไม่เห็นอาณาจักรออตโตมันอยู่ในโลกแล้วอาณาจักรออตโตมันมันหายไปไหนนะคำถามที่น่าสนใจตอนนี้นะคะก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วจักรวรรดิออตโตมันทำอะไรผิดไปพลาดตรงไหนจุดไหนถึงทำให้มันถึงการล่มสลายได้ในช่วงศตวรรษที่ 20 นะคะจุดเริ่มต้นสุดๆเลยเนี่ยมันไปเริ่มตอนที่สุลต่านเมเมตที่4เนี่ยอยากจะขยายดินแดนก็เหมือนกับบรรพบุรุษของพระองค์อ่ะก็รู้สึกว่าอยากขยายดินแดนจังเลยมองไปมองมาตอนนั้นไปเจอพื้นที่ของออสเตรียค่ะที่อยู่ในยุโรปใช่ไหมซึ่งออสเตรียตอนนั้นน่ะเป็นพื้นที่ของราชวงศ์ฮับสบูร์กที่กำลังดูแลอยู่แล้วออสเตรียเนี่ยก็กำลังถูกคนนั้นคนนี้โจมตีรอบด้านเลยคือจะรอดแลไม่รอดแลจักรวรรดิออตโตมันเห็นจังหวะปุ๊บก็แบบอ้าวในเมื่อทุกคนกำลังรุมกันอยู่ why not ทำไมฉันไม่เข้าไปด้วยล่ะฉันจะได้ยึดออสเตรียมาขยายพื้นที่อีกนะคะแต่เรื่องเนี่ยนะคะมันพลิกเพราะว่าราชวงศ์ฮับสบูร์กที่ดูแลออสเตรียอยู่เนี่ยเขามีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีอะไรเต็มไปหมดค่ะดังนั้นเขาก็ไปขอกำลังเสริมขอความช่วยเหลือมาจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเรืองอำนาจอยู่ในยุโรปนะคะและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคนที่สนับสนุนอยู่ก็คือพระสันตะปาปาดังนั้นนึกสภาพออตโตมันที่เป็นเหมือนธานอสอะกำลังจะเข้าไปแบบฉันจะยึดโลกให้ได้เลยแต่ในขณะนั้นเองนะคะออสเตรียที่กำลังจะแพ้แหล่ไม่แพ้แหล่ก็แบบ ทำตัวเหมือนกัปตันอเมริกาเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็เรียกรวมพลอเวนเจอร์มาจัดการจักรวรรดิออตโตมันค่ะซึ่งไอ้วิธีจัดการเนี่ยก็ดันเป็นเทคโนโลยีที่สูงกว่าของอาณาจักรออตโตมันด้วยเพราะว่าเขามีทั้งเทคโนโลยีการใช้สนามเพลาะการใช้ปืนใหญ่ในการรบคือฟังตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเฉยๆแต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงแบบศตวรรษที่17อันนี้ยังไม่ได้ถึงจุดจบของออตโตมันจริงๆนะแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ออตโตมันเริ่มแบบว่าอ่อนแอนะคะช่วงศตวรรษที่17เทคโนโลยีพวกนี้ออตโตมันคืออะไรฉันเคยแต่ขี่ม้ารบออตโตมันนี่ถ้าสมมติว่ารุมกันเข้าไปแล้วเผด็จศึกออสเตรียในทีเดียวจบไปเนี่ยก็คงชนะไปแล้วดันพลาดค่ะไม่ได้โจมตีทีเดียวออสเตรียมีกำลังเสริมมาใช้สนามเพลาะมาใช้ปืนใหญ่นู่นนี่นั่นยื้อไปยื้อมาอุ้ยออตโตมันเสบียงหมดและการพ่ายแพ้ครั้งนี้เองนะคะส่งผลกระทบต่อออตโตมันเยอะมากค่ะเพราะหนึ่งเลยคือส่งผลกระทบด้านจิตใจคนเริ่มเอะแล้วว่าอ๋อออตโตมันมันไม่ได้มีเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยหรืออะไรคือเอาไปแล้วที่เคยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เนี่ยเอาไปแล้วและจากการแพ้ครั้งนี้มันทำให้จักรวรรดิออตโตมันต้องไปเซ็นสัญญาตัวนึงชื่อว่าสัญญาคาร์โลวิตนะคะในปี 1699 สัญญาตัวนี้ทำให้ออตโตมันเสียพื้นที่บางส่วนไม่ว่าจะเป็นฮังการีแถวคาบสมุทรบอลข่านลามไปจนถึงออสเตรียเนี่ยเสียไปเลยแล้วพอเสียพื้นที่บางส่วนไปปุ๊บพวกพันธมิตรของฮับสบวร์กก็ตั้งป้อมล้อมเลยจ้ะตั้ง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 มันก็เลยทำให้จักรวรรดิออตโตมันเนี่ยไม่สามารถกลับไปมีอำนาจเหนือยุโรปกลางได้อีกต่อไปอ่ะการจะเจาะเข้าไปใหม่ครั้งนึงคือยากแล้วเพราะเขาเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะดังนั้นอำนาจในยุคสมัยนั้นอ่ะมันเลยเปลี่ยนคือจากเดิมออตโตมันแข็งแกร่งใช่ไหมยุโรปอ่อนแอยุโรปเป็นเหยื่อตอนนี้ยุโรปไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไปแล้วนะออตโตมันเนี่ยอ่อนแอลงในขณะที่ยุโรปเขาจับมือกันแน่นขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะคะจนกระทั่งข้ามมาในช่วงศตวรรษที่18คราวนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยในศตวรรษที่18เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ออตโตมันร่อแร่กว่าเดิมปัญหาเดิมก็ยังไม่แก้ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นอีกจนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นคนป่วยแห่งยุโรปอะเพราะว่าในช่วงปี 1774 เนี่ยนะคะฝั่งรัสเซียซึ่งเป็นคู่ปรับของออตโตมันเลยเนี่ยเขามีผู้ปกครองคนใหม่ก็คือพระนางแคทเธอรีนมหาราชแคทเธอรีน the Great จริงๆเป็นคนที่วิวชอบและอยากเล่าถึงมากเลยนะคนที่มีผู้ชายเป็น favorite ทั้งหลายเยอะๆน่ะนั่นแหละพระนางแคทเธอรีนมหาราชเนี่ยพยายามจะแผ่อำนาจของรัสเซียเข้าไปในคาบสมุทรบอลข่านในไครเมียในทะเลดำซึ่งพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ที่ออตโตมันเขาใช้ฟาร์มกองทัพเจเนซาเรียกองทัพสุดโหดที่วิวพูดไว้จำได้ไหมซึ่งนี่คือกองทหารที่สุดยอดที่สุดของออตโตมันแล้วอะดังนั้นพอรัสเซียแผ่อำนาจตรงนี้เข้ามาก็กระทบการทหารของออตโตมันอีกแล้วยังไม่พอนะคะตรงไครเมียเนี่ยแค่ได้ยินชื่อทุกวันนี้เราก็รู้แล้วว่ารัสเซียแย่งกับยูเครนจะเป็นจะตายไม่งั้นเขาจะรบกันถึงทุกวันนี้หรอเพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มันเป็นท่าเรือใครที่คุมไครเมียได้เนี่ยนะจะเดินทางไปตะวันออกกลางก็ได้ไปเอเชียกลางก็ง่ายไปรัสเซียก็ง่ายซึ่งพื้นที่ตรงนี้ใครคุมได้ก็คือเก็บภาษีได้มหาศาลแต่เดิมออตโตมันคุมอยู่ตอนนี้รัสเซียบอกว่า no no ไครเมียไม่ใช่ของเธออีกต่อไปแต่รัสเซียบอกว่าน่ะเธอจะยึดไครเมียไว้เป็นของเธอตลอดไปเลยหรอไม่ได้ดังนั้นนะคะรัสเซียก็เลยบุกเข้าไปสู้กับออตโตมันเพื่อแย่งดินแดนไครเมียกันค่ะซึ่งจากเหตุการณ์นี้ออตโตมันแพ้ไปนะรัสเซียก็เลยมีอิทธิพลเหนือคาบสมุทรไครเมียตั้งแต่นั้นนะคะตั้งแต่ปี 1783 ได้ และเนี่ยคือหนึ่งในจุดเริ่มต้นสาเหตุที่เป็นแบบสงครามรัสเซียยูเครนอะไรปัจจุบันนี้ด้วยวิวเคยเล่าไว้ในสรุปเรื่องรัสเซียยูเครนแล้วไปฟังดูมันคือเหตุการณ์ช่วงเดียวกันตรงนี้แหละฟังดูแค่นี้ก็น่าจะหนักหนาสำหรับออตโตมันแล้วใช่ปะยังไม่พอค่ะฝั่งออสเตรียก็มีปัญหาฝั่งรัสเซียก็มีปัญหาฝั่งฝรั่งเศสก็มีคนนึงเกิดขึ้นมาอย่าลืมว่าในช่วงเวลาที่รัสเซียกำลังเย้ยวๆอยู่มันก็มีคนนึงเย้ยวๆอยู่ในยุโรปเหมือนกันก็คือที่ฝรั่งเศสนะคะตอนนั้นนะที่ฝรั่งเศสมีชายผู้ชื่อดังมากๆของฝรั่งเศสคนนึงเกิดขึ้นมานั่นก็คือนโปเลียนโบนาปาร์ตแล้วจริงๆแล้วเรื่องของนโปเลียนเนี่ยมันไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับออตโตมันเลยนะเพราะว่าเขาก็ตีกับอังกฤษตีกับอะไรของเขาไปตรงนั้นแต่จังหวะนึงเนี่ยนะคะนโปเลียนดันอยากจะตัดการติดต่อระหว่างอังกฤษกับอินเดียซึ่งเป็นอาณานิคมกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบังเอิญว่าไอ้ท่าเรือที่อังกฤษจะใช้ไปอินเดียไปอะไรอ่ะมันดันอยู่ในทะเลแดงและบริเวณตรงนั้นน่ะออตโตมันเขาคุมอยู่เพราะว่าท่าเรือในทะเลแดงมันอยู่ในอียิปต์ไงแล้วอียิปต์มันเป็นที่ของจักรวรรดิออตโตมันนะคะนโปเลียนก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่ออันนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ของฉันฉันอยากจะจัดการเรื่องนี้นโปเลียนก็เลยตัดสินใจบุกอียิปต์จ้ะถ้าใครจำภาพได้ที่แบบเป็นภาพนโปเลียนบุกไปที่อียิปต์แล้วเป็นการเปิดการศึกษาโลกอียิปต์ทั้งหลายที่วิวบอกไปตอนต้นคลิปว่าอียิปต์คือหายไปตั้งแต่ออตโตมันเข้ามายึดเป็นพันปีเนี่ยนะนี่แหละนโปเลียนเข้าไปบุกอียิปต์รอบนี้ซึ่งอียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันแล้วก็เอานักวิชาการไปด้วยอะไรไปด้วยทำให้เกิดแบบการศึกษาเรื่องอียิปต์มากมายซึ่งไปฟังในคลิปอียิปต์เอาเราจะเห็นว่าอียิปต์จะเกี่ยวข้องกับนโปเลียนมากมายก็เพราะว่านโปเลียนเข้ามายึดอียิปต์จากจักรวรรดิออตโตมันในรอบนั้นนี่แหละซึ่งโอเคฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ายึดอียิปต์ไปจากออตโตมันเลยอะไรเลยนะแต่ว่าก็เข้าไปควบคุมอียิปต์อยู่ในช่วงสั้นๆก่อนที่ฝั่งอังกฤษเนี่ยจะไม่ยอมแล้วก็ยกทัพมายึดคืนภายหลังอะไรภายหลังนะคะแต่ปัญหาก็คือในความวุ่นวายระหว่างฝรั่งเศสอังกฤษอียิปต์และออตโตมันรอบนี้มันทำให้ชาวยุโรปเห็นแล้วว่าอ้าวออตโตมันเธอไม่แน่เหมือนเดิมแล้วนี่และยังไม่พอไอตอนจังหวะช่วงชุลมุนเนี่ยนโปเลียนไปยุออตโตมันค่ะบอกว่าแกอยู่กับฉันเธออยู่กับฝรั่งเศสอย่าไปยุ่งเลยกับอังกฤษแล้วสุลต่านของออตโตมันตอนนั้นนะสุลต่านเซลิมที่3ดันเชื่อนโปเลียนค่ะก็คิดว่าก็นโปเลียนเก่งก็ดูไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่เราจำกันได้ดีจากประวัติของนโปเลียนว่านโปเลียนแพ้รัสเซียตลอดกาลนะคะดังนั้นแทนที่มันจะจับคู่กันแบบฝรั่งเศสจับกับออตโตมันแล้วก็ไปสู้กับอังกฤษแล้วก็รัสเซียพอฝรั่งเศสเนี่ยไปสงบศึกกับรัสเซียปุ๊บก็เลยเหลือให้ออตโตมันเนี่ยต่อสู้เพียงลำพังแล้วก็งงว่าเอานี่มันคือสงครามของฉันเหรออยู่ดีๆฝรั่งเศสก็เอาสงครามมาให้ถึงบ้านซะงั้นเลยจนทำให้ออตโตมันเนี่ยก็เสียพื้นที่เพิ่มไปให้รัสเซียอีกอะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดออตโตมันต่อนะคะพอข้ามมาช่วงศตวรรษที่19ช่วงนั้นอะมันมีแนวคิดหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือแนวคิดภูมิธรรมเป็นแนวคิดเรื่องชาตินิยมอะไรต่างๆซึ่งชาติหนึ่งอะที่อยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันมายาวนานมากก็คือพวกชาวกรีซทั้งหลายซึ่งเป็นชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์แล้วเขาก็แบบเอะๆกันขึ้นมาว่าเอ้ยแล้วประเทศกรีซที่ยิ่งใหญ่ของเราสมัยก่อนมันหายไปไหนเราเคยเป็นชาวกรีกเลยนะแล้วประเทศฉันหายไปไหนเนี่ยแล้วเราเป็นชาวออร์โธดอกซ์ทำไมเราถึงต้องยอมให้ชาวมุสลิมปกครองเราอยู่เป็นพันปีประกอบกับจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยไปเก็บภาษีของพวกชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์แพงอีกอะไรอีกสุดท้ายนะคะพวกชาวกรีซก็แบบไม่ไหวแล้วฉันต้องการปลดแอกตัวเองจากจักรวรรดิออตโตมันเขาก็ลุกขึ้นมาจะสู้กับออตโตมันแทนที่ออตโตมันจะไปปลอบแบบเอ้ยใจเย็นๆเราประเทศเดียวกันนะกลับเลือกใช้ความรุนแรงค่ะก็มีคนตายนองเลือดกันไปแบบหนักหน่วงเลยมันก็เลยทำให้ชาวยุโรปที่เห็นว่าเอ้ยนี่มันชาวกรีกนี่มันชาวกรีซนี่มันพวกฉันเนี่ยทนไม่ได้เขาก็เข้ามาแทรกแซงกันทีนี้ทั้งอังกฤษทั้งรัสเซียทั้งฝรั่งเศสก็คือรุมกันบอกออตโตมันเลยบอกว่าแบบนี้ไม่โอเค สุดท้ายกรีซก็สามารถประกาศเอกราชได้แยกประเทศไปอีก ดังนั้นถ้านับระยะเวลานะเราจะเห็นเลยว่าอ้าวออตโตมันทำสงครามอะไรก็แพ้รัวๆๆมาตั้งเป็นแบบ200 ปีอ่ะก็ไม่แปลกที่คนจะบอกว่าอ่ะนี่แหละคนป่วยแห่งยุโรปที่แท้จริง แน่นอนว่าด้วยสภาพอันร่อแร่ของจักรวรรดิออตโตมันตอนนั้นนะสุลต่านผู้ปกครองเนี่ยเขาก็รู้ตัวแหละแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องจัดการยังไงดีเพื่อกู้สุขภาพของออตโตมันกลับมานะ ปรากฏว่ากระแสหนึ่งเนี่ยนะคะที่มันเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นเลยคือกระแสถามหาประชาธิปไตยค่ะสุลต่านอับดุลฮามิดนะคะซึ่งปกครองออตโตมันอยู่ตอนนั้นก็เห็นด้วยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราประกาศให้ออตโตมันเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยแล้วกันก็จบยุคสมบูรณาญาสิทธิราชไปก็คือเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบที่สุลต่านอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งก็ฟังดูไม่มีอะไรใช่ปะปรากฏผ่านไปแค่2 ปีสุลต่านบอกไม่เอาและเบื่อขอเปลี่ยนกลับได้ไหมแถมยังใช้กำลังทหารเนี่ยนะคะไปไล่ปราบปรามพวกขบวนการชาตินิยมต่างๆของพวกแบบชาตินั้นชาตินี้ที่อยู่ภายใต้จักรวรรดิอะคือต้องเข้าใจว่าคำว่าจักรวรรดิแปลว่ามีเมืองขึ้นพวกเมืองขึ้นทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาร์เมเนียมาซิโดเนียเขาก็แบบว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นชนชาติมาก่อนนะฉันไม่อยากอยู่ภายใต้แกคือพวกเนี้ยเขามีชนชาติของเขาอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วใช่ปะเขาก็มีความอยากจะแยกประเทศมาตั้งนานแล้วอะแล้วพอมีประชาธิปไตยเข้าไป2 ปีมันมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นเขาก็สามารถฟอร์มตัวเป็นขบวนการชาตินิยมขึ้นมาได้ใช่ไหมดังนั้นพอสุลต่านบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วฉันไม่อยากได้ประชาธิปไตยแล้วอีกอย่างที่เขาทำก็คือเอากำลังทหารเนี่ยลงไปจัดการกับพวกนี้ค่ะเพราะเขามองแล้วว่าหากกรีซเคยเป็นตัวอย่างแล้วที่ก็มีขบวนการแบบนี้แล้วก็แยกประเทศไปแล้วฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แต่การไปทำแบบนั้นอะมันเหมือนราดน้ำมันลงกองไฟค่ะเพราะว่าประชาชนที่ได้ประชาธิปไตยมาแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องเสียมันไปอีกก็ไม่พอใจโดยเฉพาะพวกทหารทั้งหลายคือประชาธิปไตยฉันก็เสียแล้วนี่ฉันต้องไปรบอีกแล้วหรอไปทำรุนแรงกับประชาชนด้วยกันแล้ว200 ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยรบชนะอะไรเลยแล้วคิดดูว่าไอ้ดินแดนที่เสียไปเนี่ยเสียหน้าก็ระดับหนึ่งพวกรายได้อะไรก็เสียไปอีกภาษีก็ไม่มีมีแต่เสียเสียเสียแพ้แพ้แพ้ไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างดังนั้นพวกทหารที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็เลยรวมตัวกันนะคะแล้วก็ขึ้นมาประท้วงกันใหญ่เลยเกิดเป็นกลุ่มกบฏที่เขาเรียกว่ากลุ่มกบฏยังเติร์กค่ะนี่แหละถ้าใครเคยได้ยินคำว่ากบฏยังเติร์กยังเติร์กจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยหรือว่ากบฏเมษาฮาวายอะไรเนี่ยอันนั้นแหละได้รับแรงบันดาลใจมาจากยังเติร์กของออตโตมันนี่แหละซึ่งสำหรับเคสยังเติร์กของออตโตมันเนี่ยเขาปฏิวัติได้สำเร็จเขาก็เลยเรียกว่าการปฏิวัติยังเติร์กในขณะที่เมษาฮาวายแล้วก็ยังเติร์กของไทยเนี่ยไม่สำเร็จนะคะเราก็เลยเรียกว่ากบฏยังเติร์กกับกบฏเมษาฮาวายค่ะทีนี้ยังเติร์กฝั่งออตโตมันเนี่ยเขาก็สามารถปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองได้สำเร็จถอดสุลต่านลงแล้วก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะคะดังนั้นจักรวรรดิออตโตมันก็เลยกลับมาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยมีสุลต่านอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือกลุ่มคนที่ก่อการปฏิวัติอ่ะมันคือทหารหนุ่มที่ชูความเป็นชนชาติเติร์กคือเขาไม่ได้ใช้คำว่ายังออตโตมันนึกออกปะในออตโตมันมันประกอบด้วยชนชาติเชื้อชาติต่างๆอยู่รวมกันเต็มไปหมดที่แบบไปโดนยึดมาหนึ่งในนั้นคือพวกเติร์กพอเขาสามารถเปลี่ยนแปลงจักรวรรดิได้สำเร็จนโยบายต่างๆของจักรวรรดิมันก็ชูความเป็นเติร์กขึ้นมาแบบนี้นะพวกเราคือชาวเติร์กนู่นนี่นั่นมันก็ดันไปปลุกกระแสชาตินิยมในพวกคนกลุ่มอื่นๆที่อยู่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมันอีกในเซอร์เบียมองโกเลียมอนเตเนโกอะไรก็อยู่ภายใต้ออตโตมันหมดเขาก็สงสัยว่าแล้วทำไมฉันต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนเติร์กด้วยฉันเป็นชาวมอนเตเนโกฉันเป็นคนบังกาเลียแล้วฉันแบบเป็นชาวคริสต์รัฐบาลส่วนกลางเป็นชาวมุสลิม สุดท้ายมันเกิดการไม่พอใจรัฐบาลส่วนกลางขึ้น พวกนี้ก็เลยรวมตัวกันเกิดเป็นสงครามขึ้นมาชื่อว่าสงครามคาบสมุทรบอลข่าน จนทำให้จักรวรรดิออตโตมันเนี่ยนะคะเสียพื้นที่ในยุโรปไปเกือบหมดเลย เหลือแค่ที่แถวอิสตันบูลแล้วก็เทรสตะวันออกค่ะ ที่เหลือคือเกลี้ยงนะคะเขาแยกประเทศกันไปหมดแล้ว อันนี้คือพวกหัวสมัยใหม่ต้องการแยกประเทศเขาก็แยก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 กันไป ในขณะเดียวกันค่ะ พวกอนุรักษ์นิยมที่อยู่ในประเทศก็ไม่พอใจพวกยังเติร์กอีกเพราะเขามองว่าฉันมันเป็นพวกอนุรักษ์นิยม เธอมันเป็นพวกคนรุ่นใหม่ศาสนาก็ไม่เอาเอาแต่อะไรที่มันเป็นความตะวันตกเข้ามาเนี่ยเราเป็นรัฐอิสลามนะ เอาความเป็นอิสลามออกไปจนเราจะกลายเป็นรัฐธรรมดาแล้ว สุดท้ายความพยายามจะปกครองจักรวรรดิออตโตมันด้วยประชาธิปไตยก็เลยไม่สำเร็จกลายเป็นว่าออตโตมันต้องปกครองด้วยระบอบเผด็จการทหารและกลุ่มเผด็จการทหารในออตโตมันนี่แหละค่ะก็คือกลุ่มที่ตัดสินใจเลือกเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 และเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดจุดจบของจักรวรรดิออตโตมันนะคะเนี่ยลากมาตั้งยาวตั้งแต่ต้นคลิปที่ตั้งใจจะเล่าคืออยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่าที่ผ่านมาต้องทำให้เข้าใจก่อนว่าออตโตมันคืออะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเลยโอเคนะทั้งหมดในคลิปนี้ที่ควรจะตอบคำถามอะจริงๆมันจบสรุปได้ง่ายๆไม่กี่ประโยคก็คือออตโตมันก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วความซวยของออตโตมันหรือจะบอกว่าความเลือกผิดของออตโตมันก็คือออตโตมันเนี่ยดันไปเข้าฝ่ายมหาอำนาจกลางก็คือไปอยู่กับฝั่งเยอรมันอยู่กับฝั่งออสเตรียฮังการีแล้วในช่วงเวลานั้นเองในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะคะมันก็เกิดกระแสชาตินิยมขึ้นในคาบสมุทรอาหรับที่ชาวอังกฤษเป็นคนปลุกระดมแบบว่าเธอต้องชาตินิยมชาตินิยมแล้วอย่าลืมว่าไอ้แต่ละชาติเนี่ยมันอยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันไงทุกคนก็คืออยากปลดแอกตัวเองออกจากจักรวรรดิออตโตมันไม่ฉันต้องเป็นประเทศของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แถวมักกะเมดินาเยรูซาเล็มซึ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาเป็นพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจทั้งนั้นเลยทุกคนก็บอกว่าอยากแยกตัวออกจากจักรวรรดิเพราะว่าจะบอกว่าเป็นมุสลิมก็ไม่ใช่คุณไม่ได้ทำตัวเป็นมุสลิมที่ดีแต่คุณปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเขาก็อยากแยกตัวกันสุดท้ายทุกอย่างมาจบปึ้งเลยก็คือจบสงครามโลกครั้งที่1ฝ่ายมหาอำนาจกลางเนี่ยแพ้นะคะแน่นอนว่าฝั่งสัมพันธมิตรก็รุมกินโต๊ะกันเลยจ้ะไอ้พวกค่าปรับสงครามทั้งหลายคือในฐานะคนแพ้คุณต้องโดนเรียกร้องอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เรียกร้องเอาพื้นที่เลยว่าฉันขอตรงนี้จากจักรวรรดิออตโตมันฉันขอตรงนั้นฉันขอตรงนู้นซึ่งทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในสนธิสัญญาที่ชื่อว่า
Traité de Sèvres.
เมื่อปี 1920 ค่ะ อังกฤษได้อิรักกับปาเลสไตน์ไป ฝรั่งเศสได้เลบานอนกับซีเรีย กรีซได้ทางตะวันตกของคาบสมุทรอนาโตเลียเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของออตโตมันหมดทุกคนแบ่งเค้กกันสนุกสนานเลยนะคะ ออตโตมันเหลืออะไรอยู่ เหลืออยู่จึ้งหนึ่ง เหลือแค่แบบบริเวณตุรกีกับขอบหน่อยนึงที่สุลต่านยังปกครองอยู่ ปรากฏว่าจังหวะช่วงนั้นเองนะคะ คนในจักรวรรดิตุรกีเนี่ยซึ่งก็คือเป็นกลุ่มพวกเติร์กนี่แหละ ตุรกีเติร์กตุรกีเติร์กคือกลุ่มเดียวกันนะคะ เขามีแบบว่าความชาตินิยมมาอยู่ตั้งแต่สมัยยังเติร์กละเขาก็ไม่พอใจว่าแบบคุณไปเซ็นสนธิสัญญาแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น คุณทำให้เราพ่ายแพ้สิทธิของเราถูกริดรอนนู่นนี่นั่น คุณปกครองแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ละเขาก็เลยลุกขึ้นมานะคะ จนกลายเป็นสงครามประกาศอิสรภาพ สุลต่านเมเมตที่ 6 ที่เป็นสุลต่านองค์สุดท้ายของจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยก็เลยโดนปลดทิ้งไป แล้วพื้นที่บริเวณนั้นก็กลายเป็นสาธารณรัฐตุรกี หรือตุรเกียทุกวันนี้ในปี 1923 นั่นเองค่ะ เป็นการปิดฉากจักรวรรดิออตโตมันที่อยู่มาอย่างยาวนานเกือบแบบ 700 ปีไปในที่สุดนะคะ และนี่ค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวรรดิออตโตมันที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะบอกว่าเรื่องของจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องโบราณเรื่องแบบว่าจบไปแล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจักรวรรดิออตโตมันอ่ะมันยังส่งผลกระทบถึงทุกวันนี้เลยเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มาก แล้วไอ้ตอนที่จักรวรรดิแตกมันมีการแบ่งเค้กกันอะไรกันเนี่ยมันทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ มากมาย ปัญหาเยอะมากในคาบสมุทรอาหรับทุกวันนี้ปัญหาใหญ่มากในโลกทุกวันนี้ที่แบบยังเถียงเถียงทะเลาะทะเลาะกันอยู่เนี่ยส่วนมากสืบไปเหอะถึงรากเนี่ยที่วิวเล่าๆไปอ่ะเดี๋ยวมันต้องเกิดจากตอนที่จักรวรรดิออตโตมันแตกตอนที่จักรวรรดิออตโตมันสูญเสียพื้นที่นี้ไป คนนั้นเอาไปคนนี้เอาไป แล้วไอ้คนที่เอาไปกับไอ้คนที่อยู่เนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบบางทีเป็นคนละกลุ่มกันบ้างเป็นอะไรกันบ้างไม่เข้าใจพื้นที่บ้าง แล้วก็ทะเลาะกันขึ้นมากลายเป็นปัญหาแบบทุกวันนี้เอาว่าการที่เรารู้จักจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์โลกแล้วก็เข้าใจความขัดแย้งกันในโลกเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ